สวัสดีครับ ผมช่างแม็กจากช่อง Max High Flows นะครับ เราก็กลับมาพบกันอีกครับ กับงาน On the Factory นะครับ ตัวนี้ก็จะมี งานตัวนี้นะครับ เป็น Air dryer DTM นะครับ เป็นรุ่น เจ็ดห้าสอง นะครับสำหรับเครื่องปั๊มลม เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้จะมีเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ ตามใบงานนี้ก็มีเปลี่ยน ฟิลเตอร์ dryer นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี auto drain ไฟฟ้าครับ จะอยู่ด้านใต้นี้นะครับ แล้วก็มีล้าง เอฟ สิบเอ็ด ครับ เปลี่ยน เอ็กเพนชั่น วาล์ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเดินระบบไฟให้ใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยใช้ terminal อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็เวลามีความชื้นหรือมีน้ำนะครับ ลงมาที่ terminal นะครับ มันก็เกิดอันตรายนะครับ อาจจะมีไฟรั่วลงที่ตัวเครื่องอาจจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ เดี๋ยวจะทำการล้าง เอฟ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหุ้มฉนวนให้ทั้งหมดเลย วันนี้ก็จะเอาตัวนี้ให้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาเริ่มปฏิบัติงานกันเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเป่าออกเลยนะครับ นี้เราก็เป่าเจ้าตัวคอมเพรสเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาท่อออกแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการปัดระบบด้วยน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัวฟิลเตอร์ dryer เรียบร้อยนะครับ ฟิลเตอร์ dryer ก็จะมาจากตัวคอนเดนเซอร์นะครับ วิ่งมานะครับ ลูกศรจะต้องชี้ขึ้นไปที่ expansion valve นะครับ หรือเป็นตัวระเหยหรือจะเป็น cap tube นะครับ ต้องชี้ขึ้นไปที่คอยเย็นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งตัว expansion ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้อัด flare nut นะครับ เดี๋ยวจะต้องอัด flare nut อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัว orifice นะครับ ตัวด้านในนะครับ ของเดิมจะเป็น orifice จะเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้เปลี่ยนทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัว orifice ด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาติดตั้งตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัด test nitro แล้วนะครับ พอ test nitro แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาติดตั้งตัวพัดลมนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจจะเป็นติดตั้งพัดลมไปก่อนนะครับ เพราะว่าพัดลมอาจจะเข้ายากนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งตัวพัดลมก่อนแล้วก็ค่อยมาติดตั้งตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ พอติดตั้งคอมเพรสเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยจะอัดไนโตรเข้าไปเลยนะครับ พออัดไนโตรเข้าไปแล้วก็รอระยะเวลานะครับ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เราก็ wiring สายนะครับในระหว่างที่รอนะครับ ถ้าแรงดันไม่ตกนะครับ ไม่มีรั่วในระบบนะครับ เราก็สามารถ vacuum แล้วก็เติมน้ำยานะครับ run เครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาพัดลมมาใส่กันนะครับ เป็นพัดลมที่มีทั้งโครงเลยนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์นะครับ ตัวไซส์ สามร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัตต์นะครับ มอเตอร์รอบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้ก็จะใส่เข้ากับตัวโครงมันได้เลยนะครับ ของเดิมนี่มันจะเป็นอีกรุ่นนะครับ เพราะถ้ามีคอมเพรสเซอร์มันจะใส่ยากครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ไปก่อน ของเดิมตัวโครงพัดลมจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวตูดพัดลมนะครับ ตัวมอเตอร์ครับ อ่า ใบไม่ติดครับ ก็ใช้งานได้ครับ ถ้าแบบนี้ นี่ครับ ระหว่างนี้มีของแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสร้างแม่เหล็กให้กับไขควงนะครับ นี่ครับ ของดีนะครับ ราคาไม่แพง มันจะเป็นแม่เหล็กขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็จะดูดตัวน็อตตัวนี้นะครับ หาซื้อกันไว้ได้นะครับ น็อตไม่ร่วงบ่อย นี่ครับตัว thermo นะครับเราก็มาติดตั้งที่บริเวณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ขันตัวน็อตนะครับอัดเข้าไปนะครับตัวนี้ใช้เป็นปากแฉกนะครับ หรือเป็นประแจ torque ก็ได้นะครับประแจ torque ก็คือประแจดาวนะฮะดึงตัวล็อกทองแดงนะครับให้แน่นนะครับแล้วก็อัดน็อตเข้าไปนะครับ พออัดน็อตเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนระหว่างนี้ก็ระวังมันแตกหักเลยนะครับตัวท่อนะครับระวังหัก ตอนที่เราขืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหุ้มท่อตรงนี้เราทำการหุ้มใหม่หมดเลยนะครับท่อเส้นนี้โอเคนี่ก็ประมาณนี้ครับการติดตั้งนะครับ expansion valve นะครับเดี๋ยวตัวนี้แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอา cable tie รัดนะครับท่อก็จะวิ่งมาประมาณนี้นะครับวิ่งเข้ามาที่ตัว thermo นี่นะครับตัวนี้ระวังนะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับโอเคแล้วเราก็จะติดตั้งคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับครับผมก็ก่อนติดตั้งคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ต้องมีการ test คอมเพรสเซอร์ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราทำการ test คอมเพรสเซอร์กันตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่า อาร์ เอช หนึ่งสามหนึ่ง วี เอ ดี ที นะครับเป็นน้ำยายี่สิบสองนะครับครับเดี๋ยวเรามาทำการ test นะครับวิธีการต่อนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใช้ไฟเข้านะครับลายนะครับเป็นสีแดงนะครับ neutral เนี่ยเป็นสีฟ้านะครับด้านนี้นะครับ neutral กับสีเทานะครับผมจะใช้เป็นสาย neutral เลยนะครับ neutral ก็จะมาจากเส้นสีฟ้านะครับมาเข้าตัว cap นะครับหนึ่งขั้วนะครับขั้วที่หนึ่งแล้วก็สีเทานะครับฝั่งตรงข้ามนะครับสีเทา ก็เอามาเข้า เส้นเดียวกับ neutral นะครับ แล้วก็สีดำนะครับ สีดำเนี่ยเราจะผ่าน cap start นะครับ อ่าอันนี้เป็นของตัวนี้นะครับ ส่วนตัว อีกสามขั้วนี้นะครับสีดำเนี่ยเป็นสตาร์ทนะครับเข้าที่ขั้ว S นะครับแล้วก็สีเทานะครับ เข้าที่ R นะครับ แล้วก็สีแดงนะครับเข้าที่ตัว C นะครับ แดง C นะครับดำ S นะครับเป็นสตาร์ทนะครับผ่าน cap มานะครับแล้วก็มีตัวสีเทานะครับสีเทานี่จะเป็นตัว run นะครับนี่เราก็เตรียมปลั๊กนะครับเสียบส่วนจุกเนี่ยดึงเลยนะครับ ก็เสียบพอเสียบปลั๊กแล้วตรงนี้จะเป็นทางอัดนะครับก็มาลองกันนะครับถ้าเสียบปลั๊กปุ๊บอ่าตัวนี้จะเป็นตัวอัดนะครับ นะครับตัวนี้เป็นทางดูดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เรา test ประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาทำการติดตั้งตัวคอมเพรสเซอร์ขึ้นไปที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับนี่ก็เรียบร้อยนะครับการ test คอมต้อง test ทุกครั้งนะครับก่อนที่จะติดตั้งนะครับด้วยเนื่องจากทางร้านนะครับเขาก็จะรับเคลมนะครับถ้าเครื่องอ่าถ้าตัวคอมมีปัญหานะครับพอเราเชื่อมคอมเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็อัดไนโตรทิ้งไว้นะครับสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมก็ไปพักกลับมาดูอีกทีนะครับก็จะพอดีนะครับ ในระหว่างนี้ถ้าไม่มี แรงดันตกนะครับก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปนะครับ กับการเชื่อมตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เข้าระบบไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาอัดตัว expansion valve นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัดนะครับเราจะใส่สอนไปนะครับ แล้วก็ไส้สอนนะครับ แล้วก็อัดไนโตรครับ ขั้นตอนต่อไป อัดหัว flare นี่เราต้องอัดให้แน่นเลยนะครับ อัดให้แน่นสนิทเลยนะครับ แน่นมากๆนะครับ อัดก็ต้องคอยระวังท่อตามด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราผูก cable tie แนบให้สนิทกับตัวนี้นะครับ เก็บสายสักนิดนึง ยกขึ้นมานิดนึงครับ โอเค อันนี้เราก็เสร็จสิ้นนะครับ งานติดตั้งคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็เชื่อมท่อเข้าระบบทั้งหมดนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ มีคอมเพรสเซอร์นะครับที่เราได้เปลี่ยนไปนะครับเราเชื่อมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัว filter dryer นะครับ มี expansion valve นะครับ ตัว Notre Dame เนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาใส่ตอนท้ายเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองอัดไนโตรนะครับ สองร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ สองร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ เราก็จะทำการอัดทิ้งไว้แบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองเอาน้ำสบู่นะครับ มาลองดูตามจุดเชื่อมต่างๆนะครับผมที่ห่วงที่สุดก็คือชุดตรงหัว flare นะครับ หัว flare เนี่ยมันมีโอกาสที่จะรั่วได้บ่อยนะครับ นี่ครับ ตรงบริเวณหัว flare นะครับ เราก็ฉีดๆดูนะครับว่า มันมีฟอง ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ filter dryer ด้านบนด้านล่างนะครับ ว่ามีฟองไหม นะหัวคอมนะครับ ว่ามีฟองขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ผ่านครับดูตรงเกจด้วยนะครับ ตรงหัวสอน เกจในจุดต่างๆนะครับ นี่นะครับ มีโอกาสรั่วนะครับ จุดเชื่อมต่อทุกจุดนะครับ ที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไปนะครับ ทุกจุดเนี่ยมีโอกาสที่จะรั่วได้นะครับ ตรงเกจเนี่ยสำคัญนะครับ ผมเคยเจอแล้วนะครับ พอดีวันนั้นเอาเกจตัวรั่วคอตรงนี้ไปนะครับ พอรั่วคอแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ ก็คือว่าระบบเนี่ยครับไม่รั่วนะครับ ผมก็หาไปครับว่ามันรั่วตรงไหน ที่ไหนได้มารั่วตรงคอเกจนี่ครับ พอเปลี่ยนเกจปุ๊บไนโตรอยู่เป็นวันครับ ไม่มีปัญหาอะไร พอเสร็จแล้วเราก็ถอดสายตัวไนโตรออกเลยนะครับ สายสีเหลืองนะครับ เกจแต่ละตัวมันก็อาจจะรั่วซึมได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้มันซึมออกนะครับ อย่างที่บอกครับทุกจุดมีโอกาสรั่วได้หมดนะครับ จุดที่เชื่อมต่อ นี่ครับ ผมก็จะเอาสาย สีเหลืองนะครับ ย้อนกลับมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นเดียวกันกับสีเหลืองด้านนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราก็กลับมาดูกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็สองร้อยสิบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการแวคคัมนะครับ เติมยา แล้วก็จะมีไวริ่งสายนะครับ เพิ่มเติมไปนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวแวคคัมรอไปก่อนอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ wiring เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็มาดูว่าตัวน้ำยานะครับรั่วหรือเปล่านะครับ อ่าอยู่ที่สองร้อยสิบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ทำการปล่อยนะครับ แล้วก็แวกแวคคัมอากาศออกนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ <coughs> สองถึงสาม สองชั่วโมงแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราแวคคัมได้เลย เดี๋ยวเราจะทำการต่อสายพัดลมนะครับ เราต่อตัวสายไฟเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ประกอบฝาไปนะครับ นี่ครับเซนเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะห่อด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ก็ห่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะ ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหุ้มท่อแล้วนะครับ เห็นนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวทำการ test กันนะครับ เดี๋ยวผมต่อสายไฟแล้วก็น่าจะ test เครื่องได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อม test เครื่องแล้วนะครับ นี่ครับกระแสก็อยู่ประมาณห้านะครับตอนนี้แต่ว่าแรงดันยังลงต่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จแรงดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตัว นี้นะครับ เริ่มละลายแล้วนะครับ แรงดันอยู่ที่สี่สิบนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวให้ expansion เป็นตัวฉีดไปก่อนนะครับ ผมยังไม่ปรับอะไรนะครับ ตอนนี้ ผมจะยังไม่ปรับตัว expand นะครับ อ่า ตอนนี้ hot gas ฉีดมาแล้วนะครับ hot gas bypass valve นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิหน้าเครื่องนะครับ อยู่ที่ห้าองศานะครับ hot gas ฉีด heat มาแล้วนะครับ ก็จะเลี้ยงอุณหภูมิไว้นะครับ hot gas ก็จะเป็นตัวสีฟ้านะครับ ด้านล่างนี้นะครับ hot gas ฉีดเพื่อป้องกันไม่ให้ท่อน้ำยาทางด้าน low เป็นน้ำแข็งนะครับ นะครับ hot gas bypass valve ตัวสีฟ้าด้านในนู้นเลยนะครับ กระแสนะครับ อยู่ที่หกแอมป์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมชาร์จน้ำยาไปก่อนนะครับ ตรงบริเวณที่ฉีดออกจากตัว expansion นะครับ ตอนนี้จะมีน้ำหยดแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิวัดได้ห้าองศานะครับ ในท่อเส้นนี้นะครับ ถ้าดูที่ตัวหน้านี้นะครับ อุณหภูมิจะเลี้ยงอยู่ประมาณนี้นะครับ และตัวนี้เป็นท่อขากลับนะครับ อุณหภูมิเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดยิง temp ให้ดูนะครับ ที่ เอ่อสิบสองนะครับ สิบองศานะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้ hot gas ฉีดเข้ามาแล้วนะครับ ที่ดังดังนี่ดังฝานะครับ ผมยังไม่ได้ยึดฝา การทำงานก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูทางเกจกันนะครับว่าเกจเนี่ยนะครับอยู่ทางด้าน low เกจทางด้าน low นะครับจะอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมชาร์จน้ำยาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับให้เลี้ยงระดับอยู่ที่หกสิบปอนด์นะครับ ตอนที่ hot gas ฉีดนะครับจะฉีดจะฉีดขึ้นไปที่บริเวณ อ่าเกือบเกือบร้อยองศานะอ่าเกือบเกือบร้อย พี เอส ไอ นะครับแล้วพอ hot gas หยุดเนี่ย มันก็จะลงมาอยู่ที่ห้าสิบนะครับอ่าตอนนี้ลงมาเรื่อยๆครับจะอยู่ที่ หกสิบครับห้าสิบครับ แล้วก็จะเลี้ยงแรงดันอยู่คงที่นะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมชาร์จน้ำยาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอ่าณขณะนี้นะครับเครื่องเนี่ยทำงานสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้หุ้มท่อตัวนี้นะครับ ท่อเส้นนี้ไปถึง อ่าตัวด้านหลังคอมนี่เลยนะครับแล้วก็ท่อเส้นนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้หุ้ม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะหุ้มแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะลงมาอีกพอสมควรนะครับลงมาอีกอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชาร์จน้ำยาเพิ่มเข้าไปอีกก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ hot gas ฉีดเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ให้แรงดันน้ำยาเนี่ยลงมาที่ห้าสิบก่อนนะครับพอลงมาแล้วเนี่ยห้าสิบเนี่ยเดี๋ยวเราเติมน้ำยาเพิ่มขึ้นไปนะครับตอนนี้หยดน้ำนี่หยดเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการหุ้มนะฮะแต่อยู่ หกจุดสอง ครับอุณหภูมิหน้าเครื่องอยู่ที่ห้าองศานะครับอ่าผมเซตไว้นะครับประมาณหกเนี่ยจะให้ hot gas ฉีดนะครับแล้วก็อุณหภูมิจะสวิงลงไปที่ สี่ถึงสาม องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิก็จะเด้งกลับขึ้นมานะครับไปที่ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็จะหยุดฉีด hot gas นะครับ อ่าที่เจ็ดก็หยุดฉีด hot gas นะครับ อุณหภูมิก็จะสวิงไปที่เก้านะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบที่ใช้ตัว hot gas เป็นตัวฉีดนะครับอุณหภูมิจะเป็นลักษณะสวิงแบบนี้นะครับ จะคุมค่อนข้างยากนิดนึงนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็ test เครื่องไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะหุ้มท่อนะครับวัดท่อมาแล้วก็เดี๋ยวมาหุ้มท่อแล้วก็มาดูอุณหภูมิกันอีกทีนะครับอ่าตอนนี้เราก็ดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมเตรียมหุ้มท่อเลยดีกว่าตัวนี้นะครับมาด้วยอาการตัวคอมเพรสเซอร์นะครับมีปัญหานะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับแล้วก็พัดลมเนี่ยลูกปืนแตกนะครับแล้วก็มีคอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อนเนี่ยตันมากนะครับคือฝุ่นเยอะมากครับแล้วก็เหนียวเลยนะครับเป็นฝุ่นแบบฝุ่นเหนียวเลยผมก็ทำการฉีดล้างแล้วก็เอาหวีนะครับหวีแล้วแต่ก็ช่วยได้นิดหน่อยครับได้ไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้นะครับผมก็ทำการหุ้มท่อตัวของ Air dryer เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็มีท่อเส้นนี้นะครับ วิ่งลงมา ผ่านตัว thermo นะครับ แล้วก็มาเข้าที่คอมนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่หุ้มนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่ออกจาก expansion นะครับมาเข้าคอยล์เย็นนะครับอันนี้ก็หุ้มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอกาวแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ทำการ test เครื่องได้เลยนะครับสายไฟนี่แหละเราก็เก็บเข้าไปนะครับไปพร้อมกับตัว auto drain นี่เลยนะครับ ตอนสตาร์ทดูกระแสนะครับ กระแส เจ็ดจุดห้า นะครับ เสียงที่ดังก็คือดังจากตัวฝานะครับ พอดีฝาผมยังไม่ได้ยึดนะครับแรงดันอยู่ที่ หกสิบ นะครับอ่าโอเคครับ แรงดันปกตินะครับ เป็นแรงดันของน้ำยา ยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิหน้าเครื่องอยู่ที่ แปด องศานะครับ ลงมาที่ เจ็ด แล้วนะครับ หก แล้วครับ อันนี้ hot gas ฉีดแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงที่อ่า hot gas ฉีดแล้วครับ แล้วอุณหภูมิเนี่ยจะ peak ขึ้นไปนะครับ อยู่ประมาณ แปดถึงเก้า นะครับ แล้วก็จะลงมานะครับ พอลงมาถึง หก เนี่ย เดี๋ยว hot gas ก็จะฉีดนะครับ ใช่ไหมครับ ตัวนี้ heat ตัวนี้ก็คือ hot gas ตัวสีฟ้านี่นะครับ ฉีดแล้วนะครับ ฉีดแล้วอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณ สอง องศานะครับ ตอนที่มันสวิงลงต่ำนะครับ แรงดันอยู่ที่ เก้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปที่ เจ็ด นะครับ hot gas ก็จะหยุดฉีดนะครับอ่าเป็นการทำงานของ Air dryer ที่มี hot gas นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิจะค่อนข้างสวิงนะครับ เพราะ hot gas ตัวนี้เป็น hot gas ตัวใหญ่นะครับ เป็นใช้ท่อขนาด สาม หุ่นนะครับ ก็เวลาฉีดทีก็แก๊สร้อนก็จะวิ่งเข้ามาร่วมกับท่อขากลับนะครับ เป็นท่อ low นะครับ ก็จะทำให้แรงดันสูงขึ้นมานิดนึง เรียบร้อยครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยวจะจบของการ test ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของเครื่องเนี่ยปกติแล้วนะครับ Air dryer ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ ดี ที เอ็ม นะครับ รุ่น เจ็ดห้าสอง นะครับ เป็น Air dryer สำหรับปั๊มลม เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์ dryer ล้างระบบ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ล้างระบบ เอฟ สิบเอ็ด ผมอพอดีไม่ได้อัดนะครับพอดีเกิดปัญหาก็คือห้องแบตหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพัดลมไปนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยน expansion valve ครับ แก้ไขเรื่องระบบไฟฟ้านิดหน่อยครับ ใส่กล่องกันน้ำนะครับ แล้วก็ยก terminal ขึ้นมาจากที่ตอนแรกที่วางกับพื้นนะครับ ตอนนี้ก็ยกขึ้นมาวางไว้ในกล่องนะครับ ส่วนตรงอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ เก็บรายละเอียดเล็กนิดหน่อยๆครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเครื่อง test ตามปกตินะครับ อุณหภูมิใช้ได้ปกตินะครับ กระแสก็อยู่ประมาณ หกจุดแปด เจ็ดจุดห้า นี่นะครับ อันนี้คือปกติของคอมรุ่นนี้นะครับ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัว Air dryer ตัวนี้นะครับ เครื่องเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าระบบเนี้ยผมเป็นคนที่ทำให้กับลูกค้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่ซ่อมไปล่าสุดก็ประมาณ สอง ปีนะครับ พอดีว่าลูกค้าใช้เครื่องเยอะนะครับ พอดีพัดลมมันเสียด้วยนะครับ ก็เลยทำให้คอมมันพังไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Max High Flows ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.